เด็กคนนี้เกิดมาเมื่อไหร่ก็มาเรียนรู้โลกเมื่อนั้น เด็กคนนั้นชื่อว่าเรา เด็กคนนี้พยายามแสวงหาความสุข ด้วยตาบ้าง อยากเห็นสิ่งสวยงาม อยากเห็นแสงสว่าง อยากเห็นสีฟ้าของท้องฟ้า อยากเห็นสีฟ้าของน้ำ อยากเห็นแสงอาทิตย์อันสวยงาม เด็กคนนี้ก็วิ่ง ตะเวนหาออกไปเรื่อยๆ เด็กคนนี้ก็โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น จนสุดท้ายเด็กคนนี้ก็ตามหาอยู่อย่างนั้น ไม่เจอเลย เพราะเด็กคนนี้กำลังตามหาว่าเรามาจากไหน เราเป็นใคร และใครคือเรา จนวันหนึ่ง ได้เจอ keyword คำพูดของพระองค์ พระองค์บอกว่า เธอไม่ได้มีตั้งแต่ต้น และเธอจะตามหาใคร เด็กคนนั้นได้สติขึ้นมา จึงเห็นว่า แท้จริงเราไม่มี เมื่อมีเราจึงมีการเสาะแสวงหา ค้นหา ตามหา เพลิดเพลินบ้าง ออกนอกลู่นอกทางบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ร้องไห้บ้าง ดีใจบ้าง สลับไปอย่างนี้ตลอดอเนกอนันตชาติ จนบัดนี้เด็กคนนั้นได้เห็นตัวเองแล้ว จึงปล่อยทุกอย่างออกจากมือ ออกจากตา ออกจากหู ออกจากลิ้น ออกจากจมูก ออกจากใจที่เสาะแสวงหาไม่รู้จักจบสิ้น วันนี้จึงเป็นวันสุดท้ายของเด็กคนนี้ ผู้ใดเห็นได้ดังนี้ ผู้นั้นจึงคืนทุกอย่างให้โลกไป ไม่มีการเสาะแสวงหา ไม่มีการค้นหา ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ จบสิ้นอยู่ภายในนั้น สรรพสัตว์ก็กลับคืนสู่ที่เดิม ดังต้น เริ่มต้น ดังนี้แหละ